ของประชาชนจำนวนมากหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับแต่เป็นเหตุการณ์ที่วันนี้พรรคก้าวไกลนะครับโดยเฉพาะคุณ ชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับได้มีการยื่นกฎหมายนะครับที่จะทำการนิรโทษกรรมนะครับ นักโทษทางการเมืองหลายต่อหลายคนนะครับให้เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ผ่านมาประเทศเราก็มีคนที่โดนคดีการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับ คุณทักษิณเองก็เป็นหนึ่งในคนที่อาจจะเรียกว่าเป็นคดีการเมืองก็ได้นะครับแม้กระทั่งเอ่อเอ่ออะไรอะนะครับ กลุ่มเยาวชนนะครับในปีหกสามที่โดนคดีไม่ว่าจะเป็น ทนายอานนท์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ้งปนัสยาไม่ว่าจะเป็นครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นไผ่ดาวดินไม่ว่าจะเป็นเบญจาปันคนเหล่านี้ก็อาจจะเข้าข่ายเรียกว่าเป็นคนที่โดนข้อหาคดีการเมืองก็ได้นะครับแม้กระทั่งผมเองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ทราบว่าในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยผมก็โดนหลายคดีนะครับที่เข้าข่ายเป็นคดีการเมืองนะครับคดีหนึ่งที่ผมเคยโดนและทุกท่านคงจำได้คือสมัยพี่ผมทำงานที่สถให้สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปรายงานข่าวการชุมนุมคืนละแปดชั่วโมงรับตังค์แค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็มีคนได้หน้าได้ตาไปจำนวนมหาศาลนะครับบอกว่าเป็นช่องเพื่อประชาธิปไตยอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับมีครั้งหนึ่งผมโดนคดี นะครับคดีนั้นเนี่ยนะครับผมต้องดิ้นรนหาทนายด้วยตัวเองนะครับและกลุ่มทนายที่มาช่วยผมดำเนินคดีก็ช่วยผมทำเรื่องคดีคือทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับคดีนั้นคือคดีที่ตอนนั้นผมไปทำข่าวการชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วผมก็โดนคดีนะครับโดยหาว่าผมไปทำข่าวการชุมนุมคือการชวนคนไปร่วมชุมนุมนะครับในจุดคดีนี้เนี่ยผมไม่ถูกฟ้องนะครับแต่ผมเพิ่งทราบว่าคนที่โดนคดีนี้ร่วมกันกับผม และถูกฟ้อง ทุกคนศาลตัดสินว่าผิดหมด นะครับ ทุกคนถูกศาลตัดสินว่าผิดหมดเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมกำลังฟังผมซึ่ง เฉียดฉิวกับการโดนคดีข้อหายุยงให้คนไปชุมนุมแต่ในสุดตำรวจตัดสินใจไม่ยื่นฟ้องผมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคดีการเมืองผมต้องพูดตรงๆว่าผมอาจจะมี bias เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่เสี่ยงกับการโดนคดีการเมืองในช่วงที่มีการชุมนุมยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับเพราะฉะนั้นมันมีคนที่โดนเรื่องแบบนี้เยอะไปหมดในประเทศของเรานะวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลนะครับเขาทำเรื่องที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมเขานะครับนั่นก็คือเขายื่นร่างกฎหมายนะครับนิรโทษกรรมนะครับนักโทษการเมืองจากคดีชุมนุมนะครับไม่ใช่นักโทษการเมืองจากคดีอื่นๆซึ่งมันมีเยอะไปหมดเนี่ยนะครับก้าวไกลเขายื่นกับอาจารย์วันนอร์แล้วนิรโทษกรรมทุกสีเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงนะครับ กับคนที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทาง การเมืองนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่วันนี้พรรคก้าวไกลได้ไปยื่นนะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ยนะครับเป็นพรรคแรกก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคแรกในประเทศไทยพรรคอื่นยังไม่ได้ยื่นผมไม่บอกว่าพรรคไหน นะครับเพราะเวลามีเลือกตั้งหลายพรรคจะชอบพูดว่าจะคืนความเป็นธรรมให้ประชาชนที่เป็นเหยื่อการชุมนุมพรรคอื่นพูดแต่ก้าวไกลทำจริงยื่นกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณชัยธวัฒน์ไปยื่นก็บอกอาจารย์วันนอร์ก็มารับร่างนะครับแล้วก็บอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนับตั้งแต่พันธมิตรชุมนุมปี สี่เก้า หลังจากนั้นเกิดรัฐประหารนะครับแล้วก็มีรัฐประหารซ้ำปี ห้าเจ็ด มีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมต่อสู้หลายพันคนถูกดำเนินคดีตั้งแต่คดีเล็กๆน้อยๆจนข้อกล่าวหาร้ายแรงอย่างเช่นคดีความมั่นคงการดำเนินคดียังไม่ยุติจนปัจจุบันนะครับในคำแถลงของพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ก็บอกนะครับว่า สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ยากที่สังคมไทยจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติสุขเพราะประชาชนจำนวนมากถูกดำเนินคดีจากการมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนนะครับต่างมีความเห็นว่ารัฐไม่รัฐไม่เคารพความเห็นต่างทางการเมืองดังนั้นถ้าจะให้สังคมกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยนะครับควรจะมีการทำสิ่งที่เรียกว่าการนิรโทษกรรมนะครับคดีการเมืองนะครับใน กลุ่มทุกกลุ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาให้ทุกคนหลุดพ้นจากการดำเนินคดีคุณชัยธวัฒน์นะครับซึ่งก็ไปยื่นหนังสือพร้อมกับหลายคนนะครับที่อยู่พรรคก้าวไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเบญจาแสงจันทร์คุณจรยุทธ์นะครับหรือว่าน้องจีนพุทธิตาและคนอื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าการนิรโทษกรรมคือหนทางถอนฟืนจากกองไฟหยุดนิติสงครามเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นสร้างความยุติธรรมนะครับให้สังคมนะครับแล้วก็ การกระทำที่มีความผิดตามกฎหมายนะครับก็ ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดทางกฎหมายที่เกิดขึ้นหลังรัฐประหารนะครับ การกระทำของประชาชนที่เดินชุมเดินขบวนและชุมนุมประท้วงทางการเมืองที่เป็นความผิดหลัง สิบเก้า สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สี่เก้า จนถึงวันที่กฎหมายนี้บังคับใช้ถ้ามีแรงจูงใจทางการเมืองการกระทำดังกล่าวพ้นความผิดโดยสิ้นเชิงนะครับหากไม่ทั้งนี้หากไม่ขัดต่อพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศดังนั้นถ้าประชาชนชุมนุมและเดินขบวนหลัง สิบเก้า กันยายน สี่เก้า นะครับรวมทั้งการกระทำอื่นและการแสดงความเห็นด้วยนะครับทุกคนพ้นผิดโดยสิ้นเชิงสองการกระทำนี้จะไม่ครอบคลุมถึงการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่สลายการชุมนุมหากกระทำการเกินกว่าเหตุรวมทั้งจะไม่นิรโทษกรรมต่อชีวิตตามประมวลกฎหมายอาญาและไม่นิรโทษกรรมการทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสามนะครับย้ำว่าหนึ่งร้อยสิบสามนะครับไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับสามก็คือจะมีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำผิดกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับก็จะ มีเก้าคนนะครับประธานรัฐสภาเป็นผู้แต่งตั้งประกอบด้วยคนหลายฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านร่วมกันตั้งด้วยนะครับชี้ขาดว่าการกระทำความผิดที่ได้นิรโทษกรรมเนี่ยมีใครบ้างนะครับสี่นะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับก็สามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะครับชัยธวัฒน์ก็บอกว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยจะเป็นไปได้หากพรรคการเมืองมีเจตจำนงร่วมกันนะครับในการแก้ไขปัญหากับประชาชนแล้วนับจากนี้ไปก้าวไกลก็จะคุยกับพรรคการเมืองทุกฝ่ายนะครับที่จะเป็นทางออกให้กับประเทศนี้หาทางออกให้กับประเทศนี้ได้นะครับ คุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับเขาพูดประโยคนึงดีเขาบอกว่าถึงแม้ประชาชนจะไม่ได้มีความเห็นทางการเมืองตรงกันทั้งหมดแต่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายแสดงออกทางการเมืองและขัดแย้งกันบนพื้นฐานที่อยากผลักดันให้สังคมเป็นสังคมที่ดีตามความคิดความเชื่อของตน ดังนั้นการยุติการดำเนินคดีการยุตินิติสงครามกับประชาชนไม่ว่าฝ่ายไหนเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่พวกเราจะอยู่ร่วมกันได้ในอนาคตนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งก็กลายเป็นพรรคการเมืองแรกที่ยื่นกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับผู้ชุมนุมทุกกลุ่มนะครับไม่ใช่แค่กลุ่มส้ม ไม่ใช่แค่กลุ่มแดงแต่ยังย้อนหลังไปถึงกลุ่มที่โดนคดี อื่นๆหลังรัฐประหารสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้าด้วยนะครับ พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้บอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยคิดอย่างไรนะครับอาจจะต้องให้เวลาพรรคเพื่อไทยไปคิดในเรื่องนี้ด้วยก่อนนะครับ โอเคนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กรณีที่ ก้าวไกลยื่นเนี่ยนะครับ การนิรโทษกรรมจะ ไม่นิรโทษคนที่ผิดกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสามนะครับในแชทบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่นะครับก้าวไกลเขาไม่ได้พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเขาบอกเขาจะไม่นิรโทษกรรมคนที่ผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามนะครับไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองคนละเรื่องคนละกรณีกันนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่แนวทางก้าวไกลทำเพื่อพาสังคมไทยออกจากการก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับทีนี้พอพูดเรื่องนี้ของก้าวไกลเนี่ยก็อาจจะต้องพูดเรื่องหนึ่งที่ แฟนๆพรรคก้าวไกลบางท่านอาจจะยังไม่ทราบแต่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่เป็นข่าวดีของแฟนๆพรรคก้าวไกลนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลได้กลายเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พรรคก้าวไกลนั้น แสดงให้เห็นนะครับว่าเป็นพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในใจประชาชนมากกว่าพรรคการเมืองอื่นนะครับผมได้พูดไปบางส่วนแล้วนะครับว่าเวลาเราพูดว่าพรรคการเมืองไหนอยู่ในใจประชาชนมากขนาดไหนเนี่ยดูสามเรื่องหนึ่งก็คือดูว่าพรรคนั้นตอนลงเลือกตั้งเนี่ยชนะอันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับสองก็คือดูว่าพรรคนั้นเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการลงเลือกตั้งเขาชนะอันดับหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ดูต่อไปว่าพรรคนั้นนะครับเขาได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนมากขนาดไหนในแง่ของการเลือกตั้งสสนะครับนั่นคือส่วนที่ต้องมีการดูกันด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่จะต้องมีการดูเป็นเรื่องที่สามนะครับก็คือดูว่า พรรคการเมืองนั้นนะครับประชาชนลงขันให้เขาทำงานมากขนาดไหนเพราะการลงขันนี่คือรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดประชาชนสนับสนุนพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดพรรคใหญ่ๆในบ้านเราทุกคนทราบกันดีว่าเป็นพรรคที่มีเจ้าของนะครับเจ้าของของพรรคการเมืองอาจจะเป็นพี่นั่นพี่นี่เฮียนั่นเฮียนี่ท่านนั่นท่านนี่แต่พรรคการเมืองส่วนใหญ่ของบ้านเราเป็นเจ้าของแล้วความเป็นเจ้าของของพรรคการเมืองในบ้านเรานั้นมันโจ่งแจ้งนะครับมันอลังชานะครับถึงขั้นที่บางพรรคนั้นตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์ระดับ หนึ่งถึงสิบ ขึ้นไป จัดอันดับกันตามการลงเงินนะครับถ้าจ่ายมากระดับร้อยล้านขึ้นไปอาจจะอยู่ระดับหนึ่งในสิบและการันตีตำแหน่งรัฐมนตรีถ้าจ่ายไม่ถึงระดับร้อยล้านอาจจะอยู่ระดับ สิบถึงยี่สิบ และไม่ได้การันตีรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นตำแหน่งบัญชีรายชื่อกับการใช้เงินของเจ้าพ่อของมาเฟียของกลุ่มบ้านใหญ่กลายเป็น มิติมืดของการเมืองไทยที่กัดกร่อนการเมืองไทยให้เป็นเหมือนกับเก้าอี้ซื้อเก้าอี้รัฐมนตรีซื้อได้หากคุณจ่ายมากพอขณะที่พรรคก้าวไกลทำงานกับตาลปัตรกันพรรคก้าวไกลไม่มีนักการเมืองบ้านใหญ่ไม่มีเจ้าพ่ออยู่ในพรรคและเงินของก้าวไกลมาจากการที่ประชาชนลงขันนะครับวันนี้กกตเขาเปิดเผยเรื่องยอดเงินบริจาคนะครับ ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ยอดเงินบริจาคที่คนให้กับพรรคการเมืองนั้นพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณกราฟิกของมติชนด้วยนะครับ ปีนี้นะครับปีหกหกตัวเลขล่าสุดคือปีหกห้าเนี่ยนะครับยอดเงินบริจาคอันดับหนึ่งนะครับที่ประชาชนบริจาคให้พรรคการเมืองไปทำงานอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกล สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ล้านก็คือประมาณสี่สิบล้าน อันดับสองคือพรรคเพื่อไทยนะครับสี่ล้านห้าแสนนะครับก็ประมาณ สี่จุดห้า ล้านจะสังเกตเห็นว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองของเพื่อไทยที่ได้ สี่จุดห้า ล้านกับก้าวไกลที่ได้สี่สิบล้านนั้นห่างกันเกือบสิบเท่าตัว ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนไขปริศนาหนึ่งว่าทำไมการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เพื่อไทยไม่ได้สสตามเป้าเป้าใหญ่ของเพื่อไทยจริงๆนะครับก็คืออยากจะได้เป็นพรรคเดียวนั่นก็คือต้องได้สสระดับสามร้อยห้าสิบ หรือสามร้อยเจ็ดสิบ เป้าใหญ่รองลงมาคือได้สองร้อยเจ็ดสิบคือเกินครึ่งนิดๆแล้วมีพรรคร่วมส่วนเป้าที่เก้าเออเก้าเป้าที่เพื่อไทยไม่เคยอยากได้เลยนะครับขอโทษผมพูดเพื่อไทยนะครับเป้าที่เพื่อไทยไม่เคยอยากได้เลยคือเป้าที่ได้อย่างตอนนี้คือได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเป้าใหญ่ในอุดมคติในฝันเลยในก่อนเลือกตั้งคือถ้าได้สามร้อยเจ็ดสิบเอาอยากตั้งรัฐบาลพรรคเดียวตัวเลขแบบคุณทักษิณเคยได้ เป้ารองลงมาคือเอาเกินครึ่งก็ได้วะสองร้อยเจ็ดสิบก็ยังดี แต่เป้าที่ไม่อยากได้เลยคือเป้าปัจจุบันคือได้หนึ่งร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ตัวเลขเงินบริจาคเนี่ยมันก็สะท้อนความนิยมของคนต่อพรรคการเมืองเช่นสะท้อนความนิยมต่อก้าวไกล และสะท้อนความนิยมต่อแคนดิเดตของก้าวไกลมากกว่าความนิยมต่อ เพื่อไทยและแคนดิเดตของนายกเพื่อไทยเพราะเม็ดเงินในการบริจาคมันมันมันชัดนี่ครับ แล้วพรรคการเมืองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปทุกคนก็รู้ดีว่าได้เงินจากนายทุนได้ได้เงินจากเจ้าสัวเจ้าของโรงงานนั่นโรงงานนี่พรรคการเมืองไหนได้เงินบริจาคจากประชาชนเนี่ยแปลว่าประชาชนไว้ใจเขาแปลว่าประชาชนรักเขา แล้วผมเชื่อว่าการที่พรรคการเมืองได้เงินบริจาคเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ ทุกพรรคอยากได้หมด ไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็กกว่าก้าวไกลเนี่ยนะครับทุกพรรคอยากได้หมดเพียงแต่จะได้หรือไม่ได้เนี่ยแค่นั้นเองนะครับ นะครับเพียงแต่จะได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับก็ นี่แหละครับพรรคก้าวไกลเขาก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของการได้เงินบริจาคซึ่งมันก็สะท้อนถึงความนิยมที่ประชาชนมีต่อเขาแล้วก็อาจจะสะท้อนถึงกิจกรรมที่ก้าวไกลทำว่าเขาโดนใจประชาชนด้วย ทั้งที่พรรคของเขานั้นเป็นพรรคที่โดนบางกลุ่มดูถูกดูแคลนว่าเป็น ผมจำได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจำได้ว่าตอนที่ก้าวไกลเริ่มรณรงค์เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเขามีการทำผ้าป่าระดมทุนหาเสียงเนี่ย มีสื่อบางคน ที่ใกล้ชิดกับพรรคการเมืองบางพรรคดูถูกเขาออกสื่ออย่างชัดเจนว่าการที่พรรณิกาวานิชเนี่ยนะครับ ต้องทำทอดผ้าป่าหาเสียงเนี่ยแสดงถึงความกระจอกของพรรคก้าวไกล ว่าพรรคก้าวไกลไม่มีปัญญาหาแหล่งทุนใหญ่ๆมาหาเสียงจึงต้องทอดผ้าป่าแล้วก็สร้างตรรกะวิบัติต่อไปโดยสื่อซึ่งใกล้ชิดรัฐบาลว่าเมื่อพรรคก้าวไกลกระจอกจนถึงขั้นต้องทอดผ้าป่าหาเสียงนำหน้าอย่างพรรคเพื่อก้าวไกลเนี่ยหรือจะมาเป็นรัฐบาลบริหารเงินประเทศได้ เขาดูถูกดูแคลนเขาถูกดูถูกดูแคลนมากขนาดนี้นะครับหลายท่านคงไม่ลืม แต่พรรคการเมืองที่ดูถูกดูแคลนเขาเนี่ยสามารถจะทำให้พรรคเอกตัวเองเป็นที่รักของประชาชนจนมีคนบริจาคเงินอย่างเขาได้หรือเปล่า ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้พูดถึงพรรคไหน นะครับผมไม่ทราบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับว่า ก้าวไกลนะครับ เขาอาจจะโดนบางพรรคดูถูกว่าถึงคุณชนะเลือกตั้งแต่คุณเป็นนายกรถแห่ถึงคุณชนะเลือกตั้งแต่คุณไม่เก่าเกมคุณเลยไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับแต่สิ่งที่เขาเป็น และพิสูจน์ได้ชัดคือเขาครองใจประชาชน ในสนามเลือกตั้งเขาได้สสมากที่สุด ในสนามแคนดิเดตนายกเขาได้สสมากที่สุดและในสนามของการลงขันของประชาชนเพื่อให้ทำงานพรรคการเมือง ทั้งประเทศไม่มีใครสู้เขาได้ ไม่มีไม่ว่าจะเป็นพรรคที่ดูถูกเขาพรรคไหนทั้งประเทศไม่มีปัญญาสู้เขาได้ พรรคอื่นๆได้แต่เป็นพรรคซึ่งเมื่อถึงการเลือกตั้งแบมือไปหาเสียนั่นเสียนี่หัวหน้าพรรคกุมเป้ากางเกงไปหาเจ้าสัวนั่นเจ้าสัวนี่แล้วก็ขอเงินท่านครับท่านช่วยผมเถอะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำนู่นทำนี่ให้ท่านเรื่องที่ท่านกังวลท่านไม่ต้องกังวลพวกผมได้เป็นรัฐบาลผมให้ท่านเต็มเหนียวสัมปทานอะไรท่านอยากได้เต็มเหนียว แล้วมันก็เกิดพรรคอย่างก้าวไกลขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันมันเป็นสิ่งที่กระแสของก้าวไกลเนี่ยเขาแรงจริงๆแม้กระทั่งในแง่ของเงินบริจาคแล้วไม่ใช่เพิ่งแรงนะครับปีหกห้าคือปีที่แล้วเขาก็แรง เขาได้สี่สิบเจ็ดล้าน พุ่งขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แรงไหมครับแรงสิครับพรรคใหม่ถูกด่าว่าเป็นแก๊งล้มสถาบันถูกด่าว่าเป็นแก๊งล้มบรรณานถูกด่าเป็นแก๊งล้มประชาชนนะครับแต่ประชาชนดันรักควักเงินออกมาให้ทำงานสี่สิบเจ็ดล้านแล้วก่อนหน้านั้นนะครับก็ได้แบบนี้เรื่อยๆปีหกสามเพิ่งตั้งพรรคเพราะอนาคตใหม่ถูกยุบก้าวไกลเพิ่งเกิดปีหกสาม ก็ได้มาเป็นอันดับหนึ่ง สิบสองล้านบาทอีก เออแปลกไหมครับพรรคใหม่เกิดขึ้นในปีหกสามได้เงินบริจาคเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าพรรคเก่าเกมทุกพรรคในประเทศไทย นั่นคือปีหกสาม แล้วหลังจากนั้นก็ได้มากขึ้นนะครับได้มากขึ้นแล้วก็ได้มากขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน นะครับนี่คือภาพสะท้อนความเป็นจริงทางการเมืองไทยวันนี้ว่าเรากำลังเจอสถานการณ์ที่ประชาชนเนี่ยนะครับเขาสนับสนุนก้าวไกลมากนะครับจนก้าวไกลกลายเป็นพรรคซึ่งเป็นพรรคที่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจประชาชนสามปีซ้อนจากการอุดหนุนภาษีของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่าเรื่องแบบนี้ประชาชนคิดหรือมองอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของพรรคก้าวไกลที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับหลังจากเล่าเรื่องของการที่เขาทำกรณีนิรโทษกรรมไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง ถ้าไม่เล่าเนี่ยก็คงไม่ครบนะครับแล้ว ให้ข้อมูลที่ไม่ไม่ไม่รอบด้านกับประชาชนถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับคือเรื่องของการเมืองในพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆได้พูดไว้บางส่วนแล้วตอนกลางวันในรายการตาสว่างกว่าแต่ว่าเนื่องจากประเด็นมันยังไม่จบนะครับก็จำเป็นต้องพูดต่อไปนะครับว่าประเด็นมันยังไม่จบเมื่อสักครู่นี้ได้คุยเรื่องของก้าวไกลนะครับว่าวันนี้เขาเข้าไปในสภาแล้วเขาก็เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับเหยื่อการเมืองทุกขั้วนะครับกลุ่มการเมืองทุกค่ายนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคนถามว่าไม่พูดถึงเรื่องพรรคเพื่อไทยบ้างเลยเหรอพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรค อันดับสองที่ได้เป็นรัฐบาลควรจะพูดนะครับ ผมก็ต้องบอกผู้ชมแบบนี้ว่า ช่วงนี้นะครับ ผมพยายามจะพูดเรื่องของเพื่อไทย แต่ผมเจอปัญหาเหมือนคนอื่นคือผมไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร ผมย้ำนะครับว่าผมกำลังจะพูดเรื่องของเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองนะครับไม่ใช่ในฐานะรัฐบาลในฐานะรัฐบาลเขามีเรื่องให้พูดเยอะอยู่แล้วเพราะเป็นรัฐบาลยังไงก็มีเรื่องแต่ในฐานะพรรคการเมืองเนี่ย มันไม่มีข่าวอะไรกับเพื่อไทยพูดเลย นะครับสสเพื่อไทยทำอะไรทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสใหม่ไม่ว่าจะเป็นสสเก่าทำอะไรอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ข่าวของเพื่อไทยมีอยู่เดียวในฝั่งสสคือข่าวไล่หมออ๋อง นะครับข่าวต้องการเอาผิดปฏิพัฒน์สันติพาดาข่าวสไตล์ลุงข้างบ้านนะครับที่เห็นก้าวไกลอยากเป็นรองประธานสภาฮึดฮัดรำคาญใจแล้วก็เห็นหมออ๋องแยกทางกับก้าวไกลก็ฮึดฮัดรำคาญใจมีอยู่แค่นี้เป็นข่าวสไตล์ลุงข้างบ้านที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง นะครับมันมีอยู่